ตามคติความเชื่อในศาสนาฮินดู พระนารายณ์เป็นมหาเทพที่ทำหน้าที่บริหารจัดการโลก คือเมื่อใดก็ตามที่โลกเกิดความวุ่นวาย พระองค์ก็จะอวตารมาในรูปแบบปางต่างๆ เพื่อแก้ปัญหา ในบรรดาอวตารทั้งหลายนี้ มีอยู่ปางหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องราวและตำนานที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย นรสิงห์อวตาร นรสิงห์เป็นภาคอวตารปางที่สี่ของพระนารายณ์ ตามเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะและคัมภีร์อื่นๆของศาสนาฮินดู โดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ และร่างกายท่อนบนเป็นสิงโต คำว่านรสิงห์มาจากนระ แปลว่าคน และสิงห์แปลว่าสิงโต ซึ่งตำนานการอวตารนั้นมีหลายเวอร์ชัน แต่ละเวอร์ชันมีรายละเอียดแตกต่างกันอยู่บ้าง จุดที่น่าสนใจก็คือ ทำไมพระนารายณ์จึงต้องอวตารมาในรูปแบบที่ประหลาดอย่างนี้ ซึ่งสาเหตุที่พระนารายณ์ต้องทรงแบ่งภาคอวตารลงมาเป็นนรสิงห์นี้ เกิดมาจากยักษ์ตนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าหิรัญยกสิปุ ต้องย้อนกลับไป ครั้งหนึ่ง พระนารายณ์ได้อวตารเป็นหมูป่า เพื่อไปสังหารหิรัญยกัสสะ เพราะอสูรตนนี้จะม้วนแผ่นดินทั้งสี่ทวีปไปทิ้งยังแดนบาดาล เหตุนี้ทำให้น้องชายของหิรัญยกัสสะ คือหิรัญยกสิปุ รู้สึกเจ็บแค้นยิ่งนัก และถือว่าพระนารายณ์เป็นศัตรูของตน จอมอสูรตนนี้จึงคิดแผนเด็ดเพื่อกำจัดพระนารายณ์ จึงได้เริ่มต้นบำเพ็ญตบะทุกการการิยา ถวายต่อพระพรหมเพื่อขอพรในสิ่งที่ตนอยากได้ ให้สมความปรารถนา ซึ่งหลังจากที่หิรัญยกสิปุได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานาน ในที่สุดพระพรหมก็ทรงปรากฏองค์เพื่อประทานพรให้ โดยอสูรตนนี้ได้ขอพรให้ตนเป็นผู้ที่ไม่อาจตาย โดยน้ำมือหรืออาวุธของมนุษย์ สัตว์ เทวดา ไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือน และไม่ตายบนพื้นดิน ท้องฟ้า หรือผืนน้ำ ครั้นเมื่อได้รับพรจากพระพรหมแล้ว จอมอสูรก็เริ่มต้นแผ่ความยิ่งใหญ่ของตน โดยทำสงครามกับเหล่าเทพและมนุษย์ จนเกิดความวุ่นวายไปทั้งสามโลก จากนั้นก็บังคับให้ชนทั้งปวง นับถือบูชาตนดุจดั่งพระเป็นเจ้า ผู้ใดขัดขืนก็ถูกเข่นฆ่าทรมานอย่างเหี้ยมโหด แต่ว่าบุตรชายคนที่ห้าของหิรัญยกสิปุ ซึ่งมีนามว่าปราดผู้เป็นบุตรคนโปรด กลับปฏิเสธที่จะยอมรับว่าบิดาคือพระผู้เป็นเจ้า โดยประหลาดนั้นมีใจศรัทธาเลื่อมใสพระนารายณ์หรืออีกพระนามหนึ่งคือพระวิษณุและได้บูชาสรรเสริญพระองค์มาโดยตลอดฝ่ายพ่อได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกเลิกนับถือพระนารายณ์แต่ทว่าไร้ผล จอมอสูรโกรธจัดจนสั่งให้ทหารเอาตัวลูกชายไปกักขังและลงทัณฑ์อย่างทรมานเพื่อให้เลิกศรัทธาในพระนารายณ์ทว่าในยามที่ถูกลงทัณฑ์นั้นอำนาจเทวะแห่งพระนารายณ์ได้คอยคุ้มครองประหลาดให้รอดพ้นจากทัณฑ์ทรมานทั้งปวงจนเมื่อเวลาผ่านไปฝ่ายอสูรผู้เป็นพ่อก็หายโกรธบุตรชายและให้นำตัวมาพบอีกครั้งหนึ่งที่ห้องโถงใหญ่ในปราสาทของตนแต่ว่าประหลาดยังคงมีศรัทธาในองค์วิษณุฝ่ายพ่อจึงเกิดความโกรธจึงได้ตะคอกถามบุตรชายของตนว่าเจ้าเคยพูดว่าพระนารายณ์มีอำนาจสูงสุดและสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งถ้าหากเป็นจริงดังที่เจ้าพูดเขาจะอยู่ในเสาหินต้นนี้ด้วยหรือไม่ว่าแล้วก็ชี้ไปที่เสาหินที่อยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ประหลาดตอบว่าพระวิษณุเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งรวมทั้งเสาหินนี้ด้วยเมื่อได้ฟังคำตอบดังนั้นฝ่ายพ่อก็เลือดขึ้นหน้าจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะประหารองค์วิษณุของเจ้าให้ดูว่าแล้วก็เอากระบองฟาดเสาหินอย่างแรงทันใดนั้นเสาหินก็แตกออกเป็นสองซี่พร้อมกับเสียงดังกึกก้องจากนั้นพระนารายณ์ในร่างของนรสิงห์ก็ปรากฏตัวออกมานรสิงห์กำราบเหล่าไพร่พลของจอมอสูรที่อยู่ในห้องโถงนั้นอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้ากระชากตัวหิรัญยกสิปุลากไปยังธรณีประตูก่อนจับตัววางไว้บนตักแล้วกล่าวว่าเจ้าอาสูรเจ้าเคยขอพรไม่ให้ตายในเวลากลางวันหรือกลางคืนไม่ให้ตายขณะอยู่ภายในหรือภายนอกเรือนที่อาศัยไม่ให้ตายบนพื้นดินท้องฟ้าหรือผืนน้ำไม่ให้ตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของเทพมนุษย์หรือสัตว์ใช่หรือไม่ใช่จอมอสูรยอมรับเช่นนั้นยามนี้เป็นเพลาสนธยาย่อมมิใช่ทั้งกลางวันและกลางคืนใช่หรือไม่นรสิงห์ถามใช่จอมอสูรก็พยักหน้ารับที่นี่คือธรณีประตูย่อมมิใช่ในเรือนและนอกเรือนใช่หรือไม่ใช่และสุดท้ายเจ้าจงบอกมาทีว่าตัวข้านี้คือมนุษย์หรือสัตว์หรือเทพเทวาจอมอสูรตอบว่าท่านมิใช่ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์และเทพเทวาเมื่อได้ฟังคำตอบจากหิรัญยกสิปุแล้วนรสิงห์จึงยกกรงเล็บขึ้นพร้อมกับคำรามอย่างดุดันเช่นนั้นกรงเล็บของข้านี้ก็หาใช่อาวุธของมนุษย์สัตว์หรือเทพเทวาใดๆอีกทั้งยามนี้เจ้าอยู่บนตักของข้าย่อมมิใช่บนผืนดินท้องฟ้า หรือผืนน้ำเยี่ยงนี้แล้วพรแห่งองค์พระพรหมย่อมมิอาจคุ้มครองเจ้าได้อีกต่อไปกล่าวจบนรสิงห์ก็ใช้กรงเล็บฉีกร่างของจอมอสูรและกระชากหัวใจออกมาจนจอมอสูรขาดใจตายตำนานได้เล่าต่อไปอีกว่าหลังจากนรสิงห์ได้สังหารจอมอสูรไปแล้วนรสิงห์ยังคงอยู่ในอารมณ์โกรธเกรี้ยวอย่างที่สุดถึงขนาดที่ว่าพระศิวะหรือแม้แต่พระลักษมีฉายาของพระองค์ก็ยังไม่อาจยับยั้งได้พระพรหมจึงขอให้ประหลาดสวดภาวนาเพื่อแสดงความมั่นคงในศรัทธาต่อองค์นารายณ์ทำให้นรสิงห์สงบลงได้โดยพลานุภาพแห่งความภักดีจากนั้นนรสิงห์ก็เหาะกลับสู่สวงสวรรค์เพื่อคืนร่างรวมสู่องค์พระวิษณุเจ้าดังเดิมแน่นอนครับตำนานเรื่องเล่าแบบนี้ย่อมก่อให้เกิดความศรัทธาก็คงหนีไม่พ้นที่จะเอามาทำเป็นเครื่องรางของขลังอิทธิคุณของนรสิงห์จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย